ชายคนนี้ติดคุกมา10 ปี แต่ทุกวันเขาทำเพียงสิ่งเดียว นั่นคือทุกครั้งที่ผู้คุมปรากฏตัว เขาจะพยายามเข้าใกล้ จากนั้นเขาจะเงียบๆจดจำรูปแบบของฟันของกุญแจที่แขวนอยู่บนตัวผู้คุม จนถึงตอนกลางคืน เขาจะวาดรูปร่างของมันตามความจำของเขา แม้แต่รายละเอียดเล็กน้อย เขาก็จะวาดซ้ำไปซ้ำมาเป็น10 ครั้ง เพียงเพื่อให้สามารถสร้างแบบฟันของกุญแจได้อย่างแม่นยำ และนี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกของเขา หลังจากที่ผู้คุมตรวจสอบเสร็จ เขาก็จะม้วนกระดาษนั้น จากนั้นเขาจะใส่มันเข้าไปในรูล็อก เพียงแค่ใช้ดินสอจิ้มลงไปที่ก้น แล้วดึงออกมาจะเห็นรอยบนกระดาษ นี่คือความยาวของกุญแจ ขั้นตอนที่ 3 คือรูปร่างของกุญแจ เขาจะหยิบกระดาษขาวออกมา แล้วกดมันลงบนรูล็อก จากนั้นใช้มือกดลงไปเรื่อยๆ แล้วใช้ดินสอวาดตามจะได้ แต่ตอนนี้เขามีแบบวาดแล้ว แต่การหาวัสดุในการทำกุญแจนั้นเป็นปัญหาที่ยุ่งยาก การจะได้โลหะในคุกนี้เป็นเรื่องยากมาก แต่ไม้มีมากมาย อย่างไรก็ตามความคิดนี้เพิ่งถูกเสนอขึ้น เพื่อนร่วมคุกที่ต้องการหลบหนีเริ่มทำให้เขาผิดหวัง กุญแจไม้จะหักง่ายๆถ้าโดนแรงนิดหน่อย มันจะไม่มีประโยชน์ถ้าทำผิด มีเหตุผลที่ชัดเจนในการทำกุญแจจากโลหะ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้ ดังนั้นในขณะที่ทำงานในโรงงาน แฮร์รี่ได้แอบเอาไม้ไปบางส่วน ในขณะที่ผู้คุมไม่ทันสังเกต ตั้งใจจะซ่อนในขวดเก็บความร้อนเพื่อหลอกผู้คุม แต่ไม่คาดคิด ในขณะนี้ผู้คุมกลับเข้ามา เพื่อปกป้องแฮร์รี่ เพื่อนร่วมงานรีบพลิกของ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คุม หยุดมือ ผู้คุมดูเหมือนจะเห็นช่องโหว่ทันทีบอกให้ทุกคนเรียงแถวเพื่อตรวจสอบ แต่เมื่อถึงตาแฮร์รี่ ความตึงเครียดสุดขีดทำให้เขาทำให้ผู้คุมสงสัยทันทีนายเครียดอะไรอยู่เหรอแฮร์รี่ ขอโทษ ผู้คุมหยิบขวดเก็บความร้อนของแฮร์รี่ขึ้น แล้วเทกแฟร์ข้างในทิ้ง จากนั้นก็เขย่าไปมา โชคดีที่ไม่มีเสียงไม้กระทบ ที่แท้แฮร์รี่ได้ใส่ผ้าชิ้นหนึ่งเข้าไปก่อน ขอบคุณที่ทำแบบนั้นจึงรอดพ้นจากอันตราย ถึงคืนที่เงียบสงัด ในที่สุดแฮร์รี่ก็เริ่มทำกุญแจ เขาใช้มีดแกะสลักให้เป็นร่อง จากนั้นขัดให้เรียบด้วยกระดาษทราย แต่เสร็จแล้วก็ทำด้ามกุญแจ แล้วติดแน่นด้วยกาว เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงนำไปวางไว้ใต้โคมไฟเพื่อให้แห้ง หลังจากที่มั่นใจว่าส่วนประกอบติดกันแน่นหนา สุดท้ายอิงตามรูปทรงของฟันเฟือง ตัดแต่งขัดถูและเจียนอย่างต่อเนื่อง หลังจากเปรียบเทียบหลายครั้ง ในที่สุดก็สามารถสร้างกุญแจตามความทรงจำได้ เสร็จงาน แฮร์รี่ตื่นเต้นเสียบกุญแจเข้าไปในรูเพื่อทดลอง เสียงดังเบาๆดังขึ้น กุญแจไม้ที่เรียบลื่นทำให้กลไกทำงาน เสียงแตกดังขึ้น ล็อกถูกเปิดออกอย่างง่ายดาย น่าเสียดายที่ยังไม่ทันได้ดีใจ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้แฮร์รี่รู้สึกสิ้นหวังอย่างมาก ปรากฏว่าแม่กุญแจที่ประตูที่2เปิดได้เฉพาะจากด้านนอก คนที่อยู่ข้างในจะเปิดล็อกจากด้านนอกได้อย่างไร แต่เมื่อเผชิญกับปัญหาที่ยากลำบากเช่นนี้ แม้ว่าในขณะนี้แฮร์รี่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอย่างไร แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ที่จะสร้างกุญแจต่อไป เพียงแค่มีโอกาส เขาจะต้องมองไปที่พวงกุญแจที่แขวนอยู่ที่เอวของผู้คุม จนถึงกลางคืนที่เงียบสงบ เขาจึงลุกขึ้นอีกครั้งทำกุญแจอย่างเงียบๆ จากนั้นถึงเวลาทำความสะอาดร่วมกัน แฮร์รี่จึงหยิบกุญแจออกมาและลองเสียบดู แฮร์รี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เป็นอัจฉริยะด้านเครื่องจักร กุญแจเคลื่อนไหวตามแกนของล็อกที่ประตูที่2ถูกยิงออกมาอย่างง่ายดาย แต่เมื่อแฮร์รี่ตั้งใจจะหมุนแกนล็อกกลับ ไม่คาดคิดว่ากุญแจจะติดอยู่ นอกจากนี้เพราะใช้แรงมากเกินไปทำให้ในที่สุดมันก็หักข้างใน แฮร์รี่ตกใจทันที แต่ในขณะนั้น เสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบนของผู้คุมที่บันได คนอื่นๆเห็นแบบนั้นก็รีบทำงาน ส่วนแฮร์รี่กลัวจนปลายนิ้วที่กำลังงัดกุญแจเริ่มอ่อนแรง ในช่วงเวลาที่สำคัญ เพื่อนร่วมทีมหามีดไขควง ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผู้คุมได้ขึ้นมาแล้ว แฮร์รี่จึงต้องทำเป็นทำความสะอาด โชคดีที่อีกฝ่ายไม่เข้ามา แต่หันไปที่เรือนจำข้างๆ ตอนนั้นแฮร์รี่จึงมีเวลาในการงัดแผ่นไม้ออก อย่างไรก็ตามกุญแจถูกเจาะจนเกินไป แต่ไม่สามารถเคาะแกนกุญแจออกมาได้ ดังนั้นแฮร์รี่จึงต้องนอนอยู่บนเตียงอย่างหมดหวัง รอคอยช่วงเวลาที่จะถูกผู้คุมจับได้ ผู้คุมเดินเข้ามาปิดประตูอย่างรวดเร็ว แฮร์รี่ตกใจลุกขึ้นทันที รอคอยการลงโทษที่กำจะมาถึง แต่ไม่คาดคิดว่าหลังจากเห็นแกนกุญแจโผล่ออกมาผู้คุมกลับคิดว่าคนงานไม่ระมัดระวังในการปิดในเรือนจำตอนนี้ แฮร์รี่ได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้คุมที่เดินจากไป ตอนนี้จึงสามารถปล่อยหินหนักในใจลงได้ ตอนนี้มีลูกกุญแจเปิดประตูที่2แล้ว แต่จะทำอย่างไรถึงจะเปิดมันจากข้างนอกได้ กลายเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวที่สุดในตอนนี้ แต่ในวันนั้นขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ในโรงงาน แฮร์รี่บังเอิญเห็นมือหมุนที่กำลังเคลื่อนไหว สิ่งนี้ทำให้เขานึกไอเดียขึ้นมาได้ทันที แฮร์รี่ใช้ไม้ทำแกนหมุนขึ้นมา ปลายหนึ่งของแกนหมุนยึดกุญแจไว้ ปลายอีกด้านยึดติดกับด้ามไม้กวาด จากนั้นก็แค่ยื่นด้ามไม้กวาดออกไปนอกหน้าต่าง เสียบให้ตรงกับรูล็อก จากนั้นหมุนกุญแจด้วยแกนหมุน ด้วยวิธีนี้ประตูที่2ก็ถูกเปิดออก ในขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่คุมประพฤติเดินตรวจจากระยะไกล จู่ๆก็หยุดอยู่ตรงข้ามกับแฮร์รี่ แฮร์รี่กลัวว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามเห็น ด้วยความกลัวเขาจึงนั่งยองๆอย่างต่อเนื่อง ไม่คาดคิดว่ากุญแจจะหล่นลงพื้น แต่ยังไม่ทันได้คิด เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่คุมประพฤติที่มาตรวจสอบห้องเริ่มเข้ามาใกล้ ในขณะที่ตกใจแฮร์รี่รีบหยิบหมากฝรั่งออกมา จากนั้นเขาก็ใส่เข้าปากและเคี้ยวอย่างบ้าคลั่ง หลังจากนั้นเขาก็เดินไปที่หน้าต่างอีกครั้ง ต้องการใช้หมากฝรั่งเพื่อดึงกุญแจกลับมา แต่หลังจากลองทำหลายครั้ง กุญแจก็ยังไม่สามารถติดได้ ในขณะนี้สภาพของแฮร์รี่กำลังจะพังทลาย แต่เขายังคงอดทนลองซ้ำแล้วซ้ำอีก โชคดีที่ฟ้าก็ไม่ทอดทิ้งคน ในที่สุดแฮร์รี่ก็สามารถดึงกุญแจกลับมาได้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินเข้ามา หลังจากที่มีวิธีเปิดประตูที่2ได้ ก็หมายความว่าปัญหาที่ยากที่สุดได้ถูกแก้ไขแล้ว ต่อไปก็แค่ต้องทำกุญแจทั้งหมดที่ซ่อนไว้ที่เอวของผู้คุม แล้วเปิดประตูทีละบานก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่พยายามอย่างหนักมาเป็นเวลาครึ่งเดือน ในที่สุดแฮร์รี่ก็ทำกุญแจทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย ดังนั้นเมื่อถึงตอนกลางคืน พวกเขาเริ่มแอบออกไปลองเปิดประตู แฮร์รี่ทำกุญแจได้10 กว่าดอกจากความจำของเขา แต่เขาไม่รู้ว่าดอกไหนเปิดประตูได้ โชคดีที่ประตูในทางเดินของคุกถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว แฮร์รี่เดินอย่างระมัดระวังลงไปชั้นล่าง ประตูบานที่ 4 อยู่ที่มุม ในทางเดินตรงจุดนี้มีห้องควบคุม ข้างในยังมีผู้คุมตัวหนึ่งที่อ้วน และยังเปิดเพลงเสียงดังมาก แฮร์รี่สามารถใช้เสียงเพลงที่ดังเพื่อทดลองใส่กุญแจ แต่ในขณะที่เขาพยายามใส่กุญแจถูกต้อง เสียงเพลงก็หยุดลงอย่างกระทันหัน รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องแฮร์รี่จึงรีบล็อกกลับ ในขณะนี้ผู้คุมก็ออกมา ทั้งสองกลัวจนต้องรีบวิ่งหนี ตอนนี้ถ้าจะกลับไปที่ห้องขังคงไม่ทันแน่ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องซ่อนตัวในห้องเก็บของใต้บันได แต่พวกเขาไม่คาดคิด ข้างในกลับไม่ได้ล็อกเลย และไม่มีที่จับด้วย พวกเขาจึงต้องใช้มือดึงน็อตเล็กๆออก ได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้คุมที่ใกล้เข้ามา เพื่อนร่วมทีมกลับทำหลุดมือ ประตูจึงเปิดออกเป็นช่องกว้าง โชคดีที่แสงไฟในยามค่ำคืนมืดมัว ผู้คุมไม่รู้ตัว ในขณะที่ผู้คุมกำลังตรวจสอบห้องชั้นสองแฮร์รี่กล้าหาญลองไขกุญแจต่อไป ในขณะเดียวกัน ผู้คุมเดินผ่านมาอย่างพอดีที่ห้องขังของพวกเขา โชคดีที่ก่อนหน้านี้พวกเขาใช้เสื้อผ้าทำเป็นรูปคน หลอกตาเขาได้ แต่ทางด้านแฮร์รี่ พวกเขาเปิดประตูทั้งหมดเสร็จแล้ว เหลือเพียงประตูสุดท้ายที่ยังเปิดไม่ได้ เพื่อนนักโทษชั้นบนส่งเสียงมา แฮร์รี่รู้ว่าไม่มีเวลาอีกแล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องเริ่มถอยกลับ ในขณะที่พวกเขาแอบเข้าไปในห้องเก็บของ ผู้คุมอ้วนเดินลงมาจากชั้นบนพอดี แม้คืนนี้จะได้ผลลัพธ์มากพอสมควร แต่เช้าวันถัดมา ผู้คุม3คนโกรธจัดบุกเข้ามาที่ห้องของแฮร์รี่ ปรากฏว่าเวลานี้เลยเวลาตีระฆังของเรือนจำไปแล้ว ในขณะที่แฮร์รี่ยังนอนหลับสนิทและกรนเสียงดัง ด้วยประสบการณ์ของคนที่เคยผ่านการต่อสู้ ผู้คุมใหญ่จึงเดาว่าเมื่อคืนแฮร์รี่ต้องไม่ได้นอน ดังนั้นเพื่อค้นหาว่าเมื่อคืนเขาทำอะไร เขาจึงเริ่มค้นหาห้องขังของเขา ไม่คาดคิดว่าจะทำให้แก้วที่ซ่อนกุญแจล้มลง ตกลงไปที่พื้น ผู้คุมใหญ่ค่อยๆเก็บมันขึ้นมา โชคดีที่คืนก่อนหน้านี้แฮร์รี่ได้แยกฟันและด้ามกุญแจออก ในขณะที่ผู้คุมใหญ่ยังสงสัย โชคดีที่แฮร์รี่มีไหวพริบรีบหยิบรูปภาพขึ้นมา ตั้งรูปขึ้นอย่างไม่เต็มใจทำให้มันกลายเป็นที่คีบรูป เห็นว่าไม่สามารถหาของอะไรได้ หัวหน้าผู้คุมจึงต้องเตือนแฮร์รี่ หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้มา แฮร์รี่ก็เริ่มตระหนักว่าคืนนี้ยาวนานและเต็มไปด้วยความฝัน ดังนั้นในวันนั้นเขาจึงไปหาทุกคนในคุก เชิญชวนพวกเขาอย่างใจดีให้หนีออกจากคุกในคืนนี้ แต่ทุกคนไม่ยินยอมที่จะหนีออกจากคุก ปรากฏว่าพวกเขาคิดว่าแผนนี้จะล้มเหลว และไม่สามารถรับมือกับผลที่ตามมาจากความล้มเหลวได้ ไม่นานก็ถึงเวลาพลบค่ำหลังจากที่ผู้คุมส่วนใหญ่เลิกงานและออกไป 3 คนของแฮร์รี่รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ขโมยมาจากก่อนหน้านี้ จากนั้นก็เงียบๆลงไปชั้นหนึ่ง ตั้งใจจะซ่อนตัวในห้องเก็บของก่อน หลังจากที่ผู้คุมตัวอ้วนขึ้นไปตรวจสอบชั้นบน พวกเขาจะสามารถเดินออกไปได้อย่างมั่นใจหนีออกไปจากทางเดินที่อยู่ใกล้ห้องควบคุม แต่ไม่คาดคิดเชือกที่ใช้ขันน็อตหายไปแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่นพวกเขาจึงต้องใช้มือบิดน็อตบนประตูอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้จึงสามารถปิดประตูได้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจคือ ในมือของผู้คุมถือเครื่องมือทำความสะอาดท่อระบายน้ำและกำลังเดินเข้าไปในห้องเก็บของ เห็นว่าผู้คุมเข้าใกล้ห้องเก็บของมากขึ้น โชคดีที่ตอนนี้มีนักโทษคนอื่นอยู่ชั้นบนที่ไม่หนีออกจากคุก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้สึกว่ากำลังจะมีอันตราย เพื่อนนักโทษคนนี้ได้ทุบหลอดไฟแตกอย่างแรง นายทหาร นายทหาร รีบมาที่นี่เร็ว ไฟระเบิดแล้ว มีนักโทษคนหนึ่งที่หัวโล้นตะโกนขึ้น ทันใดนั้นนักโทษทั้งหมดก็เริ่มกรีดร้อง ดังนั้นเสียงอึกทึกจึงรบกวน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องวางไม้กวาดลง เดินตรงขึ้นไปชั้นบน ในขณะนั้นทั้ง3คนจึงโชคดีหลบหนีได้ พวกเขาเปิดประตูเหล็กแต่ละบานได้อย่างชำนาญ ไม่ถึงไม่กี่นาที ก็ถึงประตูสุดท้าย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ นี่คือประตูที่พวกเขาไม่เคยเปิดได้ ดังนั้นจึงต้องหยิบกุญแจขึ้นมาลองเปิด แต่กุญแจทั้งหมดก็ได้ลองใช้ไปหมดแล้ว ก็ไม่สามารถเปิดประตูออกได้ แฮร์รี่ยอมแพ้ แม้ว่าผ่านรูตาแมว สามารถมองเห็นถนนด้านนอก แต่ตอนนี้พวกเขาแค่สามารถกลับไป แต่ชายคนนี้กลับไม่ยอมแพ้ เขาจึงถือความหวังสุดท้ายไว้ หยิบไขควงขึ้นแล้วตีไปที่ประตู เสียงดังมาก ทำให้แฮร์รี่หน้าซีด โชคดีที่ในที่สุดประตูก็เปิดได้ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ทันสังเกต ดังนั้นพวกเขาจึงรีบหนีออกไป แต่พวกเขาเพิ่งเดินไปได้ไม่กี่ก้าว พวกเขาได้พบว่าหัวหน้าผู้คุมกำลังตรวจตราบนกำแพง โชคดีที่พวกเขาได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้า ใช้กระจกส่องเพื่อดูสถานการณ์ของผู้คุม จนกระทั่งผู้คุมหันหลังไป พวกเขารีบวิ่งออกไปที่ประตูทันที แม้ว่าพวกเขาจะมาถึงถนนแล้ว แต่ทั้งสามคนยังไม่กล้าผ่อนคลาย ในขณะนั้นพอดี ขณะที่กำลังหนีพวกเขากลับเห็นหัวหน้าผู้คุม โชคดีที่หลังจากฝ่ายตรงข้ามถอดชุดยูนิฟอร์ม พวกเขาก็ปล่อยความระมัดระวังทั้งหมด แม้กระทั่งเมื่อผู้คุมเดินผ่านพวกเขา ก็ไม่เคยสังเกตเห็นพวกเขาเลย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็รีบเช่ารถ แล้วก็หนีออกนอกประเทศ หลังจากดูหนังเรื่องนี้คุณอาจรู้สึกว่ามันช่างเหนือจริง แต่เรื่องราวในหนังนั้นดัดแปลงมาจากความจริง